แม่หมอเออร์วินค่ะ พุทธจักราศี วิถีแห่งการตื่นรู้ในดวงดาว สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ไม่ได้เพียงแค่ทำนาย แต่เป็นการชี้ทางให้ท่านได้ใช้ดวงดาวเป็นแผนที่ เพื่อนำพาชีวิตสู่ความผาสุกด้วยหลักแห่งธรรมะและสติปัญญา ดิฉัน แม่หมอเออร์วินค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเส้นทางชีวิตของนักสู้ผู้กล้าหาญแห่งราศีแรกของจักรวาล คือลัคนาสถิตราศีเมษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่เปี่ยมไปด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นปีที่ดวงดาวได้จัดวางบททดสอบแห่งศรัทธา และความอดทนไว้อย่างเข้มข้นค่ะ คำทำนายทั้งหมดนี้ อ้างอิงจากการคำนวณของครูบาอาจารย์โหราจารย์ผู้ใหญ่ และเป็นการวิเคราะห์ โดยเน้นที่ลัคนาเป็นหลักสำคัญนะคะ ขอท่านเมษผู้มีพลังแห่งไฟ อย่าได้นำไปสับสนกับราศีเกิดเป็นอันขาด เพราะลัคนาคือประตูสู่ชีวิตใหม่ คือจิตวิญญาณที่ท่านเลือกมาจุติ ดังนั้นจงฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และใช้ปัญญาเป็นเครื่องนำทางค่ะ สำหรับชาวลัคนาเมษผู้เป็นดั่งองค์จอมทัพ พวกท่านเป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพลังในการบุกเบิก และเผชิญหน้ากับความท้าทาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จึงเป็นปีที่ท่านจะได้ใช้พลังนักรบนี้อย่างเต็มที่ ในการปฏิวัติและสร้างฐานรากของชีวิตตนเองใหม่ทั้งหมดค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จึงเป็นปีที่ท่านจะได้ใช้พลังนักรบนี้อย่างเต็มที่ ในการปฏิวัติและสร้างฐานรากของชีวิตตนเองใหม่ทั้งหมดค่ะ
การปฏิวัติครั้งใหญ่เมื่อทรัพย์สินถูกท้าทาย The Seven Year Revolution ประเด็นแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยคือ เรื่องของการปฏิวัติสถานะทางเศรษฐกิจค่ะ สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตเมษการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นขึ้น แต่พวกท่านได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวแห่งการพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินมาตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว และมันจะดำเนินต่อไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นหมายความว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เรากำลังพูดถึงนี้ ยังคงเป็นช่วงกลางของการปฏิวัติ เจ็ด ปีเต็ม ที่เกิดขึ้นในเรือนการเงิน เรือนแห่งการทำมาหาได้ของท่านค่ะ ลองนึกภาพนะคะ มฤตยูจรเข้ามาในเรือนการเงิน ไม่ใช่แค่การเงินดีหรือไม่ดี แต่เป็นการท้าทายความเชื่อดั้งเดิมทั้งหมดที่ท่านมีต่อเรื่องเงิน การงาน และคุณค่าของตัวเอง ท่านอาจจะต้องถามตัวเองซ้ำๆว่า สิ่งที่เราทำอยู่ยังสร้างคุณค่าที่แท้จริงหรือไม่ เรายังมีความสุขกับการหารายได้แบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า ผลของมันคือการเปลี่ยนแปลงอาชีพ การเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการพลิกผันจากสถานะหนึ่ง ไปสู่สถานะที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านยกตัวอย่างว่า บางคนอาจจะตัดสินใจทิ้งธุรกิจส่วนตัว ไปสอบเข้ารับราชการ หรือบางคนจากเคยประสบความสำเร็จ กลับต้องเผชิญกับความผันผวนอย่างหนัก ในมุมของพุทธจักราศี นี่คือการแสดงออกของกฎแห่งอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงที่มาสำแดงฤทธิ์ในชีวิตจริง เรายึดมั่นถือมั่นในตำแหน่ง ทรัพย์สิน และความมั่งคั่งอย่างเหนียวแน่น จนลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนมีวันเปลี่ยนแปลง ดาวมฤตยูมาเพื่อสอนให้ท่านปล่อยวางจากความยึดติดในรูปแบบการเงินเดิมๆ สอนให้ท่านมีความยืดหยุ่นดุจน้ำ การยอมเปลี่ยนตามที่เห็นสมควร หรือการต่อยอดความรู้ความสามารถเดิมอย่างสร้างสรรค์ คือวิธีเดียวที่จะนำพาเรือชีวิตให้รอดพ้นจากพายุนี้ไปได้ค่ะ แม่หมอขอเน้นย้ำว่า การกระทำในวันนี้ของท่าน คือการกำหนดอนาคตทางการเงินในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หากท่านไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ท่านอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานไปอีกนาน แต่หากท่านกล้าที่จะเป็นนักบุกเบิก กล้าที่จะปฏิวัติตัวเอง ท่านจะประหลาดใจเมื่อมองย้อนกลับไปว่า เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนี่คือรางวัลของนักสู้ผู้ตื่นรู้ค่ะ
พลังบุญหนุนนำจากตรีเทพ ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม้จะเผชิญกับการปฏิวัติแต่ชาวเมษก็ยังมีพลังหนุนนำที่แข็งแกร่งมากในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากดาวสำคัญสามดวงที่เราเรียกว่า ตรีเทพ คือพระเสาร์ เจ็ด พระราหู แปด และพฤหัสบดี ห้า ซึ่งเป็นเกณฑ์บวกที่ท่านได้รับมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะให้คุณต่อเนื่องไปเกือบตลอดทั้งปี เรามาดูกันทีละดวงนะคะ เริ่มจากพระราหูจร แปด ท่านจะให้เกณฑ์บวกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระราหูในทางโหราศาสตร์คือเงามืด คือความลุ่มหลงมัวเมา แต่ในทางกลับกัน มันคือพลังของการขยายตัว และการกล้าที่จะเดินออกจากกรอบเดิมๆ เมื่อพระราหูให้คุณ ท่านเมษจะต้องใช้พลังนี้ในการสร้างมิตรใหม่ สังคมใหม่ หรือแสวงหาช่องทางรายได้พิเศษ ที่โลดโผนและไม่คุ้นเคย หากท่านกล้าที่จะยักย้าย เคลื่อนไหวในสังคมและการงาน ท่านจะพบว่าโอกาสที่ไม่คาดฝันจะหลั่งไหลเข้ามาให้ท่านได้เลือกใช้ ขอเพียงท่านใช้สติปัญญาควบคุมความทะเยอทะยานนี้ไว้ อย่าให้ความลุ่มหลงนำพาไปในทางที่ผิด ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากค่ะ ถัดมาคือพฤหัสบดีจร ห้า หัวหน้าดาวดี ที่มาให้คุณจากบุญเก่า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พฤหัสบดีในช่วงนี้ ไม่ใช่โชคธรรมดา แต่เป็นโชคที่มาพร้อมกับศักดิ์ศรีและบารมี ท่านจะมีวาสนาดุจน้องๆโชคพระราชา นั่นคือการที่ท่านจะได้รับความยำเกรง ได้รับอำนาจโดยที่ไม่ต้องร้องขอ สิ่งนี้เป็นผลมาจาก ปุญญาภิสังขาร หรือบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมา ที่มาแสดงผลในวันนี้ ขอให้ท่านใช้ช่วงเวลานี้ ในการเสริมสร้างคุณธรรมและความดีงาม เพราะเมื่อท่านยิ่งให้ ยิ่งแบ่งปัน บารมีแห่งพฤหัสบดีก็จะยิ่งทวีคูณ และจะช่วยพยุงดวงชะตาให้มั่นคง แม้ว่าจะมีเรื่องท้าทายอื่นๆ เข้ามาก็ตามค่ะ
บททดสอบแห่งความระทมจากดาวเสาร์ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่ชาวลัคนาเมษต้องเตรียมตัวรับมือด้วยสติอย่างแท้จริง คือการที่หัวหน้าดาวร้ายอย่าง พระเสาร์จร เจ็ด จะเริ่มคลิกจากให้คุณมาเป็น การโปรยความทุกข์และแรงกดดัน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป และจะย้วยยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะพระเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพที่ สิบสอง หรือวินาศของชาวเมษค่ะ พระเสาร์ถูกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งความระทม ท่านมาเพื่อสอนให้มนุษย์รู้จักกับความทุกข์ หรือดุขะ และความอดทน เมื่อโคจรเข้าสู่ภพวินาศ โหราจารย์ท่านว่าไว้ชัดเจนว่า ทุกข์บ่วายทรัพย์สูญหายจะจากไป นั่นหมายความว่า ท่านมีโอกาสจะเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายที่มากผิดปกติ มีเหตุให้ต้องเสียเงินทองอย่างไม่คาดฝัน หรือมีเรื่องราวให้ต้องแก้ปัญหาในบ้าน ในครอบครัว หรือแม้แต่สุขภาพของตัวท่านเองและผู้ใหญ่ในบ้าน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้ มักจะมาในลักษณะที่ท่านพึ่งใครไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองสถานเดียว นี่คือการฝึกให้ท่านเข้มแข็งจากภายในอย่างแท้จริงค่ะ และที่สำคัญที่สุด คือเรื่องงาน เกียรติยศ และชื่อเสียง เรือนที่สิบของท่านจะเริ่มเข้าสู่มุมอับ มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ตั้งใจ เช่นการโยกย้าย การเสียงาน หรือแม้แต่การล้มเลิกกิจการที่ทำมานาน ในช่วงนี้เองที่พวกท่านจะเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ดวงกรรไกรหนีบ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้า
ร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นช่วงที่พระเสาร์และมฤตยู บีบหน้าบีบหลังลัคนาของท่านอย่างหนักหน่วง ทำให้เกิดความอึดอัด ถูกบีบคั้นในเรื่องงานและชีวิตส่วนตัวอย่างรุนแรง แล้วเราจะรับมืออย่างไร ในมุมมองของพุทธจักรราศี การเข้าสู่ภพวินาศของพระเสาร์นั้น เป็นเหมือนการบอกให้ท่าน หันเข้าสู่ความสงบเงียบ หรือเนคขมา การทำตามคำแนะนำที่ว่า ไปทำเรื่องลึกลับหรือแดนไกล ไม่ได้หมายถึงการย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของการถอนตัวออกจากความวุ่นวายภายนอก มุ่งความสนใจไปที่งานเบื้องหลัง การศึกษา การปฏิบัติธรรม หรือการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และปิดทองหลังพระ นี่คือโอกาสทองในการสร้างสติและปัญญาจากความเงียบสงบค่ะ เสาหลักแห่งชีวิต การสร้างรากฐานที่มั่นคง Jupiter's Anchor แม่หมอเออร์วิน สุดท้ายนี้ เรามาดูดาวที่เปรียบเสมือนดวงประทีปส่องสว่างให้กับชาวลัคนาเมษตลอดทั้งปี นั่นคือ พฤหัสบดีจรห้า ซึ่งเป็นหัวหน้าเทวดาประจำตัวของท่านค่ะ แม้ว่าช่วงต้นปีจะให้คุณในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียง แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือการที่พฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพที่สี่ หรือพันธุ บ้าน ครอบครัว รากฐาน ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป นี่คือช่วงเวลาแห่งโอกาสในรอบ สิบสอง ปี ที่พฤหัสบดีจะให้คุณถึงขั้น อุดหรือเป็นจตุรเกณฑ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดตำแหน่งหนึ่ง ในการสร้างความมั่นคงในชีวิตค่ะ พลังนี้จะทำให้ท่านมีฤทธิ์ดั่งอินทรา สามารถใช้ความเข้มแข็งนี้ ในการสร้างฐานะให้มั่นคง เพื่อใช้ในบั้นปลายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งการหาซื้อบ้าน ที่ดิน ยานพาหนะ หรือการสร้างกองทุนของครอบครัวให้แน่นแฟ้น นอกจากนี้ตำราท่านยังระบุว่า จะเกิดความร่มรื่นในครัวเรือน เพียงแต่ขอให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้อง ที่อาจเกิดขึ้นได้บ้างจากความริษยา แต่ด้วยพลังของพฤหัสบดี ท่านจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์เหล่านี้ ด้วยเมตตาธรรมและความยุติธรรมค่ะ นี่คือเสาหลักทางจิตวิญญาณ และทางกายภาพ ที่ดาวพฤหัสบดีมอบให้ท่าน ในขณะที่ดาวอื่นๆกำลังท้าทายเรื่องเงินและงาน ท่านต้องใช้พลังของภพที่สี่นี้ ในการหลบภัยและเติมพลังค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และดวงดาวทุกดวงบนจักราศี จงดลบันดาลให้ลูกๆทุกท่าน มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการพุทธจักราศีครั้งหน้า สวัสดีค่ะ